วันนี้ผมจะมารีวิวผลบิ๊กมัมนะครับ นี่เลยครับ mastery 458 ครับไปฟาร์มมาโคตรนานเลยครับ skill 1หน้า1 mastery แล้วก็ skill 2 150ครับ แล้วก็ skill 3 250 skill 4 350 skill 5 skill บินนั่นแหละครับ75ครับ แล้วก็จะไปดู skill กันเลยนะครับ มันจะมี skill พิเศษนะครับ ถ้ากดคลิกมันจะมีอะไรงอกขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้มันจะสามารถฮิวเลือดได้ ตรงนี้มันจะล็อกนะ ไอ้ตัวนี้ก็คือแบบใช่นี่ตัวฮิวไอ้นี่คือตัวพิษนะครับ มันจะหาใครไปใกล้มันจะติดพิษ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน มันหาใครเข้าไปใกล้มันจะล็อกให้เองนะครับ เรามาดูกันที่ skill แรกเลยนะครับ มันก็จะยืนแบบนี้นะครับ เป็นวงกลมๆใหญ่ๆ เรามาดู skill ใหม่อีกทีนะครับ มันจะเป็นวงกลมๆ ต่อไปมาดู skill 2เลยนะครับ มันใช้ อ๋อ ตัวไฟมันจะเป็นเหมือนอะไรอะเสาไฟเพลิงอะแต่มันคนละแบบ มาดู skill ใหม่ด้วยนะครับ โอ้โคตรเท่เลยครับ ต่อไป skill 3นะครับ ขี่ตัวสายฟ้าได้เลย อ๋อ สายฟ้าฟาดลงนะครับ มันจะติด stun นะครับ เป็นอัมพาตติดเป็นอัมพาตน่าจะ5วิขึ้น stun น่าจะ5วิ stun ใช่ โอ้โคตรเท่เลยครับ ต่อไปเรามาดู skill นะครับ Art of Time โอเคครับ ตอนนี้ skill รีเสร็จแล้วครับ เนี่ย หากเราจะกดค้างมันจะทำแบบนี้กดค้างนะครับ โอ้เท่เลยครับมา skill สุดท้ายนะครับบิน มีคนจะมาฆ่านะครับ แล้วเขาหนีผม อะไรครับ เปิดก่อนหนีโอ้อะไรเนี่ยแล้วจะมาเปิดทำไมอ่ะ มาเปิดผม โอเคครับ เราไปดู damage กันเลยนะครับ เราเสียเวลามากเขาแล้ว เราไปดูกันที่ skill แรกเลยนะครับ damage เท่าไหร่ damage 3,700นี่ผมใส่แว่นตาดูวันโทนะครับ ดูอีกรอบ แล้วก็มาดู skill นี่อีกรอบ 4,200เนี่ยเรามี skill พิเศษเนี่ย ตัวนี้มันจะฮิวเลือด ตัวนี้มันจะมี damage ดูนะ damage เพิ่มทีละ 300มีแต่คนมาเปิดอะไรเนี่ยคลิปยังไม่เสร็จนะเนี่ย มาดู skill สุดท้ายกันนะครับ กดค้าง damage 8,025 เรามารีวิว skill กันแค่นี้นะครับ กราบลากันแล้วนะครับ ปิดคลิปนะครับ บ๊ายบาย ใครที่ชอบกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย